สวัสดีค่ะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องจากเพจอย่าหาทำได้ติดตามคดีของน้องชมพู่มาตั้งแต่แรกเริ่ม และเห็นว่าตำรวจเจ้าของคดีก็ยังไม่เคยออกมาชี้แจง ถึงความคืบหน้าทางคดี ทั้งเพจ ประชาชน รวมไปถึงสำนักข่าวได้ทราบ เป็นผลทำให้ข่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างๆนานา ตามการคาดเดาของโซเชียล ที่สำคัญ ญาติคนตายถูกตำรวจค้นบ้าน โดยไม่มีหมายค้น แบบนี้เรียกว่า เกินไปหรือไม่คะ เราจะหาใครมารับผิดชอบได้บ้าง สุดท้ายนี้อยากทราบว่าการตายของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีหลักฐานที่มากพอ ไม่มีกล้องวงจรปิด มันทำให้ตำรวจไทยที่เก่งระดับหัวกะทิ ไม่สามารถจับคนร้ายได้หรือคะ หากย้อนไปปี 2500 หลายคดีจะคล้ายกันกับคดีนี้ ทำไมตำรวจถึงจับคนร้ายได้ เพื่อคืนความยุติธรรมให้เด็กบริสุทธิ์คนหนึ่ง ทางเพจอยากขอให้ลุงสั่งการให้ตำรวจเจ้าของคดี เร่งดำเนินการหาคนผิดมาลงโทษโดยเร็วที่สุด เช่นเดียวกับคดีของน้องสโนที่มีผู้มีอิทธิพลเป็นคนก่อเหตุ เพราะทางเพจคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการค้าไม้เถื่อนของคนในพื้นที่ ซึ่งมันจะเป็นเหตุจูงใจให้คดียืดเยื้อและถูกลืมในที่สุด โปรดพิจารณา Facebook Fanpage อย่าหาทำ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกันบ้างค่ะ กับแอดมินใจกล้า ขอชื่นชมนะคะ มันไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ กูขอให้แยกแยะด้วย คดีนี้ถ้าเก้าอี้ผบ.ตร.มันยังไม่แน่นพอ มันควรเป็นลุงที่สั่งการมา ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ถึงทำเนียบ แชร์แล้วจ้า อ่านโพสต์นี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ หวังว่าคงจะได้ความยุติธรรมคืนให้น้องนะคะ รักแอดเว้ย จริง อย่าโยงการเมือง เพราะที่มาติดตามคดีนี้ เพราะเบื่อการเมือง เก็บเอาไว้ให้ลึกสุดใจจ้า ผบ.ตร.เก่า จักรทิพย์ น่าเป็นไปได้กว่าอีก เสียดายแก รู้ตัวว่าจะเกษียณ แกเลยให้คนอื่นทำไป คดีปล้นทองอโรล่า อย่างเท่เลย เสียดายผลงานน่าจะอยู่ต่อได้ จะเต็มใจได้อย่างไรคะ ตำรวจจะอยู่ข้างแม่สาหรือเปล่า คดีจึงไม่คืบหน้าเลย ขอให้ตำรวจทำงานไวๆค่ะ คนทั้งประเทศรอดูหน้าคนร้ายอยู่ค่ะ ลุงจ๋าหันมามองและฟังเราด้วย ขอบตาจีดำจนช้ำไปเบิดแล้ว ตำรวจบอกกำลังจะปิดคดีได้ แต่สื่อมวลชนมาทำให้ผิดแผน ทำให้ผู้ร้ายไหวตัวทัน เป็นความผิดพลาดเอง ไม่เก็บไม่ตรวจให้ละเอียด มาเอากล้องกับนายสอ ตอนผ่านมาหลายเดือนแล้ว กำลังจะสำเร็จวิชาแพะ โทษสื่อซะงั้น 100 กว่าวันจับได้หรือไม่ได้ ควรออกมาพูดอะไรบ้าง ไม่ใช่เงียบ หรือเกรงใจใครอยู่ สุดยอดเลยค่ะแอด ตำรวจก็เงียบเกินไป อะไรอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง ไหนบอกว่าหัวกะทิ 4 เดือนผ่านไปก็ยังอยู่ กะทิ เอาแบบสรุปมาเลย ให้ไวหน่อยนะคะคุณตำรวจ แอดเขียนตรงใจได้ดีมากๆครับ นายกลุงตู่น่าจะติดตามข่าวคดีน้องชมพู่อยู่แน่นอน ปวดใจแทนเด็กวัย3 ขวบที่น่ารัก อันนี้เห็นด้วยค่ะ อะไรยังไงก็ควรจะชี้แจง นี่ตำรวจเงียบมาก FC ของแต่ละฝ่ายจะจกตากันอยู่แล้ว ตอนนี้ผู้ที่มีส่วนร่วมรู้เห็นในเหตุการณ์คดีของน้อง คงจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เพราะเงินรางวัลเป็นเหตุสังเกตได้ ตำรวจเก่งไม่ใช่จับไม่ได้ แต่ไม่จับ ตอนนี้สงสัยตำรวจมากกว่า มีอะไรเบื้องลึกกันอยู่หรือเปล่า แค่สงสัย ในยุคแห่งเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและทันสมัยแบบนี้ ไม่น่าเชื่อว่าตำรวจกับหมอจะโง่กว่าโจร ค่ำนี้เพจนี้น่าจะเป็นข่าวออกสื่อทางทีวี ขอให้ข่าวนี้ส่งถึงจุดหมายปลายทางโดยด่วนด้วยเถิด เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ คดีสีเทามีเอี่ยว ตำรวจควรออกมาชี้แจงบ้าง ไม่ใช่ปล่อยให้กระแสมันยาวเป็นหางว่าวแล้ว ตำรวจออกมาพูดเถอะ มันจะนานไปแล้วนะ ตอนนี้ผู้ต้องสงสัย ตัดใครออกไปบ้างแล้ว เหลือใครที่ยังสงสัย แล้วสงสัยเรื่องอะไร จี้ต่อเลยค่ะ อย่างเงียบนานนะคะ ลุงบอก ลุงก็จะแย่ โดนเด็กไล่ทุกวัน ลุงก็ยังปวดหัวกับม็อบที่จะมาถึงนี้เลย ตำรวจไหนบอกว่าหัวกะทิ 4 เดือนผ่านไปยังอยู่ที่หัวกระไดอยู่เลย เงียบกริบ ควรมาชี้แจงค่ะ ไม่ใช่เงียบแบบนี้ อ้างแต่ว่าเป็นความลับจะเสียรูปคดี จริง ข่าวดังขนาดนี้ แต่ตำรวจเงียบเกินไปไหม งงมาก ตอนที่ปล้นร้านทอง ข่าวนี้เป็นที่น่าสนใจของคนจำนวนมาก เขายังออกมาแถลงข่าวอาทิตย์ละครั้งเลย แต่นี่ผ่านไป4 เดือนแล้ว ไม่มีอะไรมาแถลงเลย คดีนั้นก็ยากเหมือนกัน แทบจะไม่มีหลักฐานอะไรเลย แต่เขาก็ยังออกมาแถลงข่าวให้ประชาชนได้รับรู้ ว่าคดีมันไปถึงไหนแล้ว ตำรวจต้องออกมาแถลงอะไรบ้าง คนที่ฆ่าน้องจะได้อยู่ไม่เป็นสุข ถ้าเงียบอยู่อย่างนี้ คนร้ายก็มีความสุข ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ถ้าตำรวจออกมาแถลงข่าวบ้าง มันจะได้ร้อนตัวกันบ้าง นี่คุณไม่ออกมาเลย เหมือนคุณไม่ได้ทำงานมากกว่า บอกแต่ว่าทำงานทุกวัน แต่ไม่มีอะไรเลย ผ่านมา4 เดือนกว่าแล้วนะ คุณตำรวจ 100 เอาบาทเดียว ลุงไม่สนใจแน่ แล้วก็จะบอกว่า ใจเย็นๆ ตำรวจเขาทำงานอยู่ ตำรวจเก่ง จับคนร้ายได้แน่นอน ตอนนี้ไปตามคดีพรบคอมให้ลูกสาวฝาแฝดอยู่ เพิ่งเป็นข่าวเมื่อ2 วันที่แล้ว วันนี้เจอกันที่ศาลแล้วจ้า เห็นด้วยค่ะแอด ใช้งบประมาณไปน่าจะ 3-4 ล้านแล้วมั้ง แต่ไม่มีอะไรคืบหน้าออกมาแถลงให้ประชาชนทราบเลย งบประมาณคือภาษีประชาชนค่ะ ยังไงก็ให้ออกมาแถลงหน่อยนะ มิฉะนั้นใช้งบประมาณไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่โอเคค่ะ #คืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่ ลุงบอกไหนไหน ใครๆ รู้ว่าคนไหนคนร้าย จะรู้ดีกว่าเจ้าหน้าที่ได้ไง ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ที่มีเวลาทำงานกันก่อน ต้องทำเสียงลุงข้างบนด้วยนะ ถ้าตำรวจเงียบ ต้องทหารแหละ เพราะคำว่าทหารไทยทำไม่ได้ไม่มี เรามาถึงจุดที่เพจร้องขอความเป็นธรรมให้เหยื่อ ส่วนพ่อแม่บอกไม่อยากรู้ตัวคนร้ายแล้ว ได้ยังไงกัน ใช่ค่ะ เงียบมากเลย เงียบถึงเงียบที่สุด ไม่รู้จะเงียบยังไงแล้ว มันเงียบจริงๆ ออกมาแง้มอะไรสักนิดก็ยังดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจอย่าหาทำมาณที่นี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ